สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับช่องลูกอีสานสารคาม Channel จ้า มาเด้อจ้ามื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวจ้า มื้อนี้กินแบบแห้งจ้า เส้นหมี่หมูน้ำตกคือเก่าจ้า ก่อนอื่นเราก็ปรุงก่อนนะจ้า ปรุงตามที่เรามักนั่นล่ะ เรามักรสใดก็ปรุงรสนั้นจ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า ช่องนี้ก็สิเป็นกินแหน่เด้อจ้า กินแหน่เที่ยวแหน่ มื้อใดมีหมายก็สิออกไปตกปลาละจ้า เปลี่ยนเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นำจ้า คนคนให้มันเข้ากันก่อนนะจ้า ตั้งกล้องทางนี้ก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อ เติมเติมอีกจักหน่อยจ้า ขาดรสชาติ ปรุงแล้วแล้วก็มาแซ่บแซ่บนำกันจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน กล้องตัดจ้า กล้องเต็ม กินไปกินมากล้องเต็มเสย
หวังคนสูงเสีย
เสียงเพลงก็เข้าติดลิขสิทธิ์บ่น้อ
จ้องส่อง
แม่ค้าเปิดเพลงฟัง
คนจนขัดสนอย่างเรา เงินเกลี้ยงเป๋าเพิ่นบ่เห็นค่า ย้อนว่าสายแนว จูงแขน มาร่วมชายคา สะไพแสนอนาถา ที่แม่ยาเที่ยวเสี่ยงตาย งานสู่เมิดสู่ด้าน ยังว่าคานยกเรื่องข้าวสารอย่าเว้ากระแทกแดกดัน แต่ละวันสักเสียมเมียนใส
ก่อนนี่มันสิมาดังอยู่เลยเด้เนาะ
ก้มหน้ารับฟัง
ปล่อยออกมาจากมือได้หกแสนวิวหรอ
ของไผยาย
เดือนเพ็ญอำนวยพรเด้
อืม
ของมาให้ในพ่อลานบ่ได้หัวแต่ได้หกแสนกว่า
เดี๋ยวยายเบิ่งซุมื้อก็พอ
เออ
อย่าเมิน บ่เป็น
อันนั้นน่ะละครสั้นนั่นก็สิมันได้อันนั้นพานเสือก็สิมันได้น้ำยายนี่ล่ะจัก
ขอเพียงแต่อาย
ห้าร้อยวิวแล้วล่ะ
น้องเป็นส่วน
มันฟังทุกมื้อทุกมื้อ ห้าตอนนี่
บ่ดี แต่สามี ยอมร่วมทางเดิน สิบึนจนเอิกแพ้ สู้เผชิญหา
ก็สิได้ฟังมื้อวันที่สามสิบเอ็ดมื้อนั้นแม่นบ่สามสิบเอ็ดมื้อปีใหม่ พอเปิดดนตรีเพลงนี่ขึ้นบักเขียดแล่นหาหน้าน้าพรน้าพรอยู่ไสน้าพรน้าพรมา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 แม่นหยังมารับก่อนนี่ฟังนะก่อนได้ล่ะซั่นดอกอันสะใภ้อันอนาถา ถ้าฟังหน้าก็บ่ทันได้ยินจักเที่ยอยู่มึงสิกูมาร้องจั่งใดล่ะเขียดซั่นดอก
แพงอายปานฟ้า บ่ยอม
ได้พันหนึ่งพุ่นเด้อมื้อนั้นน่ะ
เจ้
<laughs>
ได้ร้องเพลงได้พันหนึ่งเลย
เออ
หัวใจบ่ได้นอน
แต่ว่าร้องตั้งแต่เพลงที่เจ้าของเคยได้ยิน แต่เพลงหยังหัวแต่สิได้ยินมื้อนั้นล่ะ แล้วก็เลยมาฟังมื้อมันม่วนของเขาอยู่ซั่นน่ะ
อย่าเมิน บ่เป็นอย่างน้องยังทนได้ ขอเพียงแต่อาย อย่าให้น้องเป็นส่วนเกิน อย่าว่าบ่ดี แต่สามี ยอมร่วมทางเดิน สิบืนจนเอิกแค่ สู้เผชิญ
เพราะว่าคนมาซื้อตำปลาสามคนเราบ่ได้จักคน
ยายบ่ขายตำปลาติมัน
ให้บ่ได้ไปตลาดเชียงดำมันหมด
อืม
ยอมให้ยาดาปล่อยย้อนตำต้อยน้อยวาสนา สะพ้ยคนนอกสายตา ให้ยา
อีปูจ๋ามากินข้าวแล้วติวะ
น้องเก่งกว่าพรานหลายๆคนในละแวกนี้เสียอีก ข้าคิดว่ามันเก่งกว่าพรานสมกับพรานเชิดเสียด้วยซ้ำนะ ผู้ใหญ่ผินพูดเหมือนประจบ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าพรานพจน์กับพรานคมเป็นนายพรานฝีมือเยี่ยมที่สุดในละแวกนี้ ทำไมไม่ไปหาพรานดีๆที่หมู่บ้านดงหวายล่ะนะผู้ใหญ่ ได้ยินว่าที่นู่นมีพรานฝีมือดีๆเยอะแยะเลยนะ พรานมุ่นเอ่ยพรานคมเอ่ยพรานเข้มเอ่ยหรือว่าพรานเสือที่อยู่บ้านดงไพรดำที่อยู่ข้ามดอยไปโน่นล้วนแต่มีฝีมือสุดยอดกันทั้งนั้นพรานพศถามขึ้นพร้อมกับวางขันใหญ่ที่ใส่น้ำฝนให้กับคณะแขกผู้มาเยือน เออก็พรานเข้มกับพรานมุ่นนะต่างก็มีลูกน้อยไม่มีใครยอมไปสักคนปฏิเสธกันเสียงแข็งเลยส่วนพรานคมเมื่อเห็นพรานมุ่นและพรานเข้มไม่ไปเขาเองก็ไม่ไปเช่นกันผู้ใหญ่ผินถอนหายใจใหญ่ก่อนจะพูดขึ้นพวกเราได้มาคนนึงนะตอนนี้หลับอยู่บนรถโน่นแปลกเว้ยนายพรานเดี๋ยวนี้หายากจริงๆที่มีฝีมือก็ถูกว่าจ้างให้นำทางเข้าป่าไปหมดแล้ว
ไม่เด็กกันบ่
ชายฉกรรจ์ชาวเมืองท่าทางใจดีและแต่งตัวดีกว่าเพื่อน
ฮะ ไม่เด็กกันบ่
มีชื่อว่าดนัยตอบออกมา
แล้วก็เสียกันเนาะ คือกันแบบ
พวกคุณหนูจะเข้าไปสำรวจอะไรกันหรอครับหรือแค่เข้าไปล่าสัตว์ทำไมถึงได้ตั้งเป้าเข้าไปกันแบบนั้น หุบเขาลิงขโมลนั่นนะมันจะถึงแนวเขตประเทศเขมรอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าคล้ายเป็นป่าอาถรรพ์ตรงนั้นนั่นแหละที่ทำให้นายพรานทั้งหลายพากันขยาดไม่กล้าพากันเข้าไปนะพรานคมถามขึ้นหลังจากที่นั่งพักพัก พวกเราจะเข้าไปสำรวจสัตว์ป่าหายากชนิดอื่นครับ
จะไปหยัง
ได้ยินว่าสัตว์ป่าที่ว่า
มากินก๋วยเตี๋ยว
มันมีอยู่ที่หุบเขาลิงขโมล
ย่างไปเบิ่งอันสร้างเขามาเฮ็ดรถ
ชายชาวเมืองหน้าตาหล่อเหลา รูปร่างสูงใหญ่
ว่าสิไปเอาโทรศัพท์แล้วแต่โดนแล้ว
ปลายแขน และ ที่มีชื่อว่า
เรื่องโทรศัพท์
สัตว์อะไรเหรอครับพวกคุณรู้ไหมว่า
ไปโทรศัพท์เลย
ย่างพอย่างไว้ย่างไหนข้าวนึง
โอ้ยจะไปเอากันได้เหรอ
ก็ไปเอาก็ได้ดอกทำไม่ย่างหรอก